สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ Dao Sky วันนี้ดาวจะมาทำนายดวงให้กับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์เดือนพฤศจิกายนปี 65 นี้ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ เรื่องงาน แล้วก็เงินแล้วก็ความรักนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็พยายามจะออก ให้ทุกๆคลิปบ่อยขึ้นนะคะ ถ้าดาวทำนายไม่ตรงกับท่านใดก็ดาวก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด LINE ID มา ดูกับดาวได้นะคะ ID อยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ค่าดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ ดาวจะมาดูเรื่องของการ งานก่อนเลยนะคะ การงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีสิงห์นะคะ การงานช่วงนี้คุณ อาจจะกำลังมองหา งานใหม่ๆอยู่ก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มีงานทำหรือตกงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ว่างงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้คุณน่าจะดู สับสนค่ะกับตัวเองว่าจะไปทำที่ไหนดีอะไรยังไงนะคะ แต่ตัวคุณเองก็ มีงาน ที่แบบ ถนัดหรืองานที่ อยู่ไว้อยู่ในใจแล้วนะคะ ว่าคุณอยากจะทำอะไรนะคะ ส่วนสำหรับคนที่ทำมีงานอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะช่วงนี้ คุณอาจจะได้แก้ปัญหางานอะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่แล้วนะคะ แล้วเป็นงานที่คุณถนัด แต่มันถามว่าจะสำเร็จไหม มันก็ อยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แก้ไข ไปได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ สำหรับในมาดูในเรื่องของการเงินนะคะ ของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ ค่อนข้างจะไม่ ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ หมายถึงเงินอาจจะมีการออก วันนี้ได้มาพรุ่ง 3-4 วันคุณก็ต้องเอาเงินนี้ไปจ่ายในเรื่องที่คุณต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเงินก็เข้าแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่จะต้องจ่ายในเดือนพฤศจิกายนชาวราศีสิงห์ ก็จะค่อนข้างจะหนัก และรู้สึกเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าคุณต้องแบกรับภาระ ค่อนข้างจะหนักหน่อยนะคะ แต่ตัวคุณเอง เป็นคนที่สู้อยู่แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ <laughs> ชาวราศีสิงห์เรื่องการเงินนะคะ เอามาดูเรื่องของความรักแล้วกันนะคะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไร ความรัก ขอให้ออกมาดีนะคะ ชาวราศีสิงห์กำลังให้กำลังใจ แล้วก็ลุ้นกับชาวราศีสิงห์อยู่นะคะ ตอนนี้ เป็นอย่างไร ชาวราศีสิงห์ เอาค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ สิงห์ทุกคนเดือนนี้จะเป็นยังไงเอ่ย ความรักของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนขอโทษค่ะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี65สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ชีวิตรักก็ดูแฮปปี้ดีนะคะ ไม่ ดูแบบยังรักกันดีอยู่นะคะ ยังเห็นรู้จักเห็นอกเห็นใจกัน รู้จัก ให้อภัยกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการ เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนคนที่ โสดนะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึก อยากมีอิสระเป็นของตัวเอง อยากจะไปไหนมาไหน อยากจะ รู้สึก ยังอยากเป็นโสดอยู่พูดง่ายๆความรู้สึกยังอยากจะเดินทางไปนู่นไปนี่ด้วยตัวของตัวเองรู้สึกอยากมีความอิสระในชีวิต นะคะ แต่ มันอาจจะ มีคนเข้ามา หาคุณในช่วงเดือน ก็ยังมีคนเข้ามาแบบเหมือนเข้ามาบ้างนะคะ แต่ด้วยตัวคุณเองอะปัญหาตัวคุณคือ คุณค่อนข้างจะ เป็นคนที่ รักอิสระนะคะ แล้วก็อยากมีชีวิตโสดอยู่ ไม่ได้ ยังไม่ได้แบบเหมือน อยากจะมีใครเข้ามาในชีวิตในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ตัวคุณก็มองจะค่อนข้างจะดู เหมือนรักตัวเองอะช่วงเดือนพฤศจิกายนคนโสดนะคะ โอเคค่ะ แล้วแต่ว่าคุณจะ เปิดใจหรือไม่เปิดมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ดาวขอเป็นกำลังอีกหนึ่งกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ทุกๆคนนะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินหรือความรัก ปัญหาทุกปัญหามีทางออกของมันเสมอนะคะ ยกเว้นเวลาเท่านั้นที่จะเป็นตัวกำหนดว่า ปัญหานั้นๆจะ จบเมื่อไหร่นะคะ โอเคค่ะ ดาววันนี้ดาวขอลาก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่แล้วก็มาให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะคะ แล้ว อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้กับดาวด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนเข้ามาเห็น Dao Sky ครั้งแรกนะคะ ก็ โปรดกดติดตามดาวด้วยนะคะ ครั้งต่อไปเราจะได้เห็นกันทุกๆคลิปที่ดาวออกนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย